ภาพของตลาดวันนี้ฟื้นตัวนะคะ แต่เมื่อวานเนี่ยลงแรงลงหนักกว่าตลาดภูมิภาคเลยนะคะ
อืม
ขออนุญาต flashback ย้อนตัดไปดูภาพเมื่อวาน มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยที่เราลงแรงกว่าตลาดภูมิภาคค่ะ
จริงๆเราน่าจะคุยกันมาตลอดนะครับคุณกีตาร์นะครับว่าคือก่อนหน้านี้หุ้นไทยขึ้นไปเนาะผมก็บอกว่า ระวังหน่อยเพราะว่าพื้นฐานมันยังไม่ค่อยดีนะครับก็สุดท้ายหุ้นก็ขึ้นไปได้แค่นิดนึงจริงๆเราแนะนำให้ระมัดระวังหุ้นไทยตั้งแต่ช่วงที่ มีข่าวเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนแล้วเราก็บอกว่าพื้นฐานมันไม่ได้ดีนะ ก็ ข่าวนี้อาจจะกระตุกตลาดได้ระยะสั้นซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆตลาดก็ขึ้นมาเพียงแค่ ระยะสั้นๆแค่นั้นเองนะครับ จริงๆถามว่าเกิดอะไรขึ้นในตลาดหุ้นไทยทำไมถึง ปรับฐานลงต่อเนื่องเป็นไปตาม ปัจจัยพื้นฐานของบ้านเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องกำไรนะครับ เศรษฐกิจไทยเองวันนี้เนี่ยมันไม่รู้จะไปยังไงต่อครับคุณกีตาร์นะครับการบริโภคก็โดนแรงกดดันเรื่องหนี้ครัวเรือนใช่ไหมครับการท่องเที่ยวก็ชัดเจนแล้วครับว่าตัวเลขมันค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆนะครับส่งออกเดือนเมษาเริ่มโตแผ่วการลงทุนก็ไม่ดีครับการลงทุนภาคเอกชนก็ไม่ดีมันไม่รู้จะไปยังไงต่อครับคุณกีตาร์ใช่ไหมเพราะเครื่องยนต์เศรษฐกิจมันดูแบบจะดับ มันเหมือนเครื่องบินที่ขับมาแล้วก็ค่อยๆดับทีละเครื่องยนต์นะครับดับปิ๊บปิ๊บปิ๊บเหมือนค่อยๆดับลงเรื่อยๆนะครับวันนี้เองก็สัญญาณของทุกอย่างก็ดูค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆแล้วกันในมุมมองของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนก็คงหนีไม่พ้นนะครับถ้าเศรษฐกิจมันโตไม่ได้บริษัทจดทะเบียนจะไปทำกำไรได้ยังไงมันยากมากนะครับท่ามกลางภาวะแบบนี้
งั้นคุณวทัญแนะนำนักลงทุนยังไงคะในวันนี้
ไม่รีบเหมือนเดิมจริงๆนะผมก็ยังไม่รีบนะจริงๆผมไม่รีบมาตั้งสักพักใหญ่ๆแล้วตั้งแต่คุณคุยกับคุณกีตาร์มาผมก็บอกตลอดว่าผม ไม่รีบผมรอได้ใช่ไหมวันนี้ผมก็ยังไม่รีบเหมือนเดิมนะถ้าผมจะซื้อหุ้นไทยจริงผมจะรอสัก700รอสัก800ผมจะซื้อวันนี้มันพันกว่าผมรู้สึกว่า valuation ยังไม่ตรงใจผมเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดเรามาดูราคาหุ้นหลายตัวเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคุณกีตาร์ลงมาต่ำโควิดเนี่ยผมเมื่อวานผมลองทำตัวเลขเล่นๆนะครับหุ้นในเซ็ต100เนี่ยนะครับถ้าเกิดนับวันที่เซ็ตลงไป970จุดเนี่ยวันที่ bottom 900กว่าจุดเนี่ยแล้วก็มาจนถึงวันนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะคุณกีตาร์หุ้นในเซ็ต100เนี่ยตัวที่เป็นบวกมีแค่30ตัวเอง70ตัวนี่ลงต่ำกว่าให้ผลตอบแทนติดลบอะครับไปดูหุ้นใหญ่หุ้นใหญ่หลายตัวสิ AOT CPO นะครับหลายๆตัวเนี่ยลงมาต่ำกว่าช่วง วันล็อกดาวน์อีกอะไม่น่าเชื่อนะมันสะท้อนเลยนะครับว่ามุมมองของนักลงทุน ต่อ outlook เนี่ยมันไม่ดี
ค่ะ งั้นมีจุดที่ เราจะสามารถ buy on dip ได้สักหุ้นหรือว่าสักบริษัทสัก sector แล้วหรือยังคะที่ลงกันมามากๆเนี่ยมีอยู่ในตัวที่เป็น hidden gem หรือเปล่า คือภาพตลาดอาจจะไม่โอเค แต่ว่ามีสักหุ้นไหมที่เห็นว่าลงมาแล้ว มันเป็นโอกาสแล้วตอนนี้
อาจจะเป็นแบงก์อะครับแบงก์พอได้ด้วยความที่หุ้นไม่แพงแล้วก็มีปันผลแต่ก็คาดหวังได้แค่นั้นนะคุณกีตาร์คาดหวังได้แค่ปันผลแล้วก็อาจจะคาดหวังราคาหุ้นสักนิดหน่อยแต่จะหวังแบบกลับไป growth stock เนี่ยผมว่าไม่น่าเป็นไปได้ครับสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยนะวันนี้